ประวัติเบลล่าราณี นางเอกสุดฮอตในวินาทีนี้ต้องยกให้กับเบลล่าราณีที่ดังเปรี้ยงเป็นพลุแตกจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสแล้วล่ะค่ะ เบลล่ามีชื่อจริงว่าราณีแคมเปน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นของเธอคือเบลล่า เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยสหราชอาณาจักร และเป็นที่รู้จักกับบทบาทของกรองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ และบทบาทแม่หญิงการะเกดและเกศสุราง จากละครยอดฮิตอย่างบุพเพสันนิวาส เบลล่าราณีเกิดที่กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทรา และโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นเธอศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยา ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ เบลล่าราณีปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในละครเรื่องรอยมาร และแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เบลล่าราณีได้รับบทนำเป็นครั้งแรกกับละครเรื่องพรพรหมอลเวง ประกบคู่กับปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในปีเดียวกันนั้นเธอแสดงละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ร่วมกับจิรายุตั้งศรีสุข โดยเธอได้รับรางวัลดาราเดลี่ The Great Award ในสาขาดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปีจากการโหวตของชาวไทย ในปีถัดมาเบลล่าราณีมีละครด้วยกันถึงสามเรื่อง เป็นละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องลูกทาสรับบทเป็นคุณน้ำทิพย์ เรื่องที่สองรับบทเป็นเนื้อนางในละครเรื่องเพลิงฉิมพลี และเรื่องที่สามรับบทน้ำริน ผีสาวความจำเสื่อมในละครเรื่องพบรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เบลล่าราณีได้แสดงละครเรื่องปฏิวรัตดาคู่กับจิรายุตั้งศรีสุขอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยร่วมงานกันในละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แสดงในละครแนวรักตลกอิงประวัติศาสตร์ บุพเพสันนิวาส ด้านชีวิตส่วนตัวเบลล่าบอกว่าเธอชอบการแสดงมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่อนุบาลเธอก็เป็นนางรำ ประกวด ถือป้าย เป็นดรัมเมเยอร์ เชียร์ลีดเดอร์ และตอนมสามก็ไปเป็น information ที่อพาร์ตเมนต์ที่คุณแม่ทำงานอยู่เงินที่ได้ก็เอามาซื้อชุดกรีด ซื้อโทรศัพท์ ส่วนตอนที่ทำงานในห้าง เห็นเพื่อนทำ และเพื่อนคนนี้ก็มีเงิน ก็เลยอยากทำบ้าง ไปเป็นเด็กเสิร์ฟถือป้ายอยู่หน้าร้านไอติม ตอนเด็กๆมีคนมาติดต่อให้ทำงานในวงการบันเทิง แต่คุณพ่อไม่ให้ คุณพ่อห่วง ไม่อยากให้ทำงาน อยากให้เรียนก่อน พอโตและเข้ามหาวิทยาลัย ก็ขอคุณพ่อไปแคสงาน หาเงินค่าโน้ตบุ๊ก ค่าเทอม เพราะว่าเป็นคนต้องการหาเงินได้ตั้งแต่เด็กๆหลังจากที่เธอบ่มเพาะฝีมือมาพอประมาณ เธอก็กลายเป็นนางเอกสุดฮอตและมาแรงที่สุดของช่องสามคนหนึ่งในขณะนี้ไปแล้วล่ะค่ะ สำหรับสาวลูกครึ่งหน้าหวานเบลล่าราณีแคมเปน ที่ได้ไต่เต้ามาจากบทนางร้าย นางรอง โชว์ฝีมือตีบทแตกกระจุย จนได้เลื่อนขั้นมาเป็นนางเอกของช่องได้ในที่สุด เรียกได้ว่าสาวคนนี้เธอไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ วิกิพีเดีย และไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ